เย้ นิว ผู้ปกครองใจสู้มาก ๆ เลยค่ะ สภาพอากาศไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตนะคะ สภาพอากาศไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเชียร์ลูกนะ แข่งเสร็จแล้วหิวมาก อยากกินฮอทดอก อยากกินอะไรร้อนๆ แม่ก็เลยไปซื้อเฟรนช์ฟรายอุ้ยดูฝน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  ฝน โอ้ยมือไปแล้ว โอ้ยอันนี้ก็ล้ม โอ้ยลมแรงมาก นั่งตากแดด รับแดดอุ่นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเบลเยียมนะคะ ในวันเสาร์ที่ฝนตกลงมาปรอยๆ เอ ลูกชายอยู่ไหนเนาะ <laughs> น้องเนียลส์ วันนี้พาน้องเนียลส์มาแข่งฟุตบอลอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็น Tournament พิเศษที่มีทีมมาร่วม Tournament ประมาณ 70 ทีม ตั้งแต่ U เล็กๆ ประมาณ U6 ไปจนถึง U น่าจะ U15 ไม่ใช่ น่าจะ U ประมาณนี้แหละค่ะ 15 16 17ราวๆนี้แหละ ประมาณ 70 ทีมมาร่วมกันเนาะ แล้วก็ ตอนนี้มาอยู่ที่เมืองชื่อว่าลอนเดอร์ซิล เพราะว่าที่นี่เขาเป็นเจ้าภาพในการจัด Tournament วันนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าศึก เดลต้าปัสคัพ ก็คือเดลต้าอีสเตอร์คัพนั่นเองแม่ไผ่ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นประจำ <laughs> พาน้องเนียลส์มาแข่งฟุตบอล แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ฝนตก เจอเพื่อนละ เดินมากับเพื่อน <laughs> นักฟุตบอลของเรา U13 ค่ะ นักฟุตบอล U13 ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปส่งน้องเนียลส์เดินเข้าไปที่ตรงที่เขาแข่งกันเนาะ ตอนนี้มาจอดอยู่ที่ parking ที่ทางเจ้าภาพเขาจัดไว้ให้นะคะ ก็อยู่โรงงานแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเราเดินไปกันค่ะ อ่ะ น้องเนียลส์ก็พร้อมไหมลูก ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาเลยอ่ะ อ่ะไม่เป็นไร แข่งทั้งที่มีฝนนี่แหละเนาะ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติของเด็กที่นี่ค่ะ ออกกำลังกายสู้ฝน แข่งบอลตากฝน แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยกันเลยนะคะ แปลกมากเลยเด็กที่นี่แข็งแรงแข็งแรง ตอนนี้มาถึงที่คลับแล้วนะคะ คลับนี้มีผู้สนับสนุนเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย <laughs> อันนะคะป้ายผู้สนับสนุนอย่างใหญ่เลย แล้วก็มี Spring Castle มีพวก เครื่องเล่นมาให้เด็กๆเล่นนะ เพราะว่าเป็น Tournament ที่ทางคลับนี้จัดขึ้นมาเนาะคล้ายๆกับ ศึกของเอกชนนั่นแหละ ก็เลยมีพวกเครื่องเล่นต่างๆ มาให้เด็กๆได้ enjoy กันนะคะ ฝั่งทางนู้น เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในก่อน ตรงลานจอดรถตรงนี้ให้ได้เฉพาะคลับละ ที่เป็น ที่สมัครเข้าร่วมแข่งนะคะ จอดได้แค่คลับละคัน โอ้คนมาเยอะเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูค่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง ต้องเสียค่าคลับป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะ ทีมอยู่นี่ค่ะ มาแล้ว นี้มีค่าบริการเป็นค่าเข้านะคะ บัตรค่าเข้าสำหรับ supporter ก็คือกองเชียร์ 5 ยูโรค่ะ โอเค จะมีไหมเนาะเหรียญเนี่ย ลองหาดูในกระเป๋าก่อน โอ้ยมีแต่แบงค์ใหญ่ 50 ยูโร เดี๋ยวต้องไปถามเขาเขาจะมีตังค์ทอนหรือเปล่าเนี่ย ไป ดูก่อนค่ะ จะมีทอนหรือเปล่าไม่รู้ สุดท้ายก็มีทอนค่ะ มีทอน แล้วก็ได้เป็น เนี่ยค่ะ ใส่แขนมา wristband ใส่แขนมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละค่ะ ที่พักสำหรับกองเชียร์ แต่วันนี้ฝนตกทุกคนก็มาอยู่กันในเต็นท์กัน ตรงนู้นเข้าไปน่าจะเป็น coffee shop เป็นคาเฟ่เนาะ อันนี้เป็น U เล็กนะคะ U เล็กๆเขาก็จะตีสนามครึ่งของครึ่งสนามอะค่ะ ก็คือเล็กลงมาอีกปกติถ้าเป็น U ของน้องนีลส์เนี่ย ถ้าสนามใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขาจะแบ่งครึ่งสนาม ก็นั่นคือเป็นหนึ่งสนามของ U น้องนีลส์ที่เขาจะแข่งกันตีกลวยเลยค่ะ ครึ่งสนามก็คือฝั่งทางนี้เป็นโกหนึ่งโก ฝั่งทางนู้นเป็นโกหนึ่งโกเนาะ แต่ว่าพอ U เล็กแบบนี้ก็คือ ครึ่งสนามแบบนี้ก็มาตีครึ่งอีก เพื่อให้สนามเล็กลงค่ะ แล้วก็แข่งกันเนาะแล้วอาจจะมีนู่นละค่ะ มีน้องผู้หญิงมาช่วยแข่งได้ด้วย เพราะว่าบางที U เล็ก ๆ ก็เป็น U เริ่มต้นน่ะเนาะเด็กเด็กแบบก็ยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีเอาทีมผู้หญิงมาช่วยกันแข่ง มาช่วยแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเด็กๆสู้สุดใจมากเลยอ่ะ ดูโอ๊ยมากอดกันเอาลูกเอ้ยเจ็บหน่อยนะ เจ็บหน่อย เอาสู้ๆนักฟุตบอลสู้ๆโอ้ยหัวใจมนุษย์แม่นะคะ <laughs> เห็นลูกคนอื่นเจ็บก็เหมือนลูกเราเจ็บนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเดินไปดูนักกีฬาลงสนามกันนะคะ น้องนิลส์แข่ง terrain 3ค่ะ หรือ field 3 field 3คือสนาม3นั่นแหละ โอ้ยหลายภาษาเหลือเกินวันนี้ มาดูกันค่ะว่ายังไง เห็นเมื่อกี้ไม่เชิงเป็นโค้ชค่ะ เป็นผู้ปกครองหนึ่งในผู้ปกครองที่มาช่วย train มาช่วยอะไรเวลาโค้ชไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าวันนี้จะแข่ง 4 แมตช์แข่ง 4 คู่ <laughs> นักกีฬาโบกไม้โบกมือให้ เดี๋ยวถ่ายนักกีฬาหน่อยเอาละค่ะ นักกีฬา <laughs> เวลาอยู่กับเพื่อนแล้วเขาก็จะ happy แบบนี้แหละค่ะ น้องนิลส์ แม่ก็ดีใจนะเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเขาก็มีความสุขเนาะ นี่แหละ ชีวิตมนุษย์แม่ไม่มีอะไรดีเท่ากับการได้เห็นลูกยิ้มเนาะ นั่นแหละค่ะ หนึ่งในผู้ปกครองเนาะก็บอกว่าวันนี้เราจะแข่ง 4 รอบก็นู่นละค่ะ อยู่ยาวไปจนถึงบ่ายโมงบ่ายสองเห็นบอกว่าแข่ง 40 นาทีพัก ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ 50 นาทีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แข่งอีกแล้วก็พักแข่งอีกแล้วก็พัก แข่งพักแข่งพัก ก็ อ่ะนะวันนี้ได้อยู่ที่สนามทั้งวันเลย สภาพอากาศไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแข่งนะคะ ไม่ว่าจะร้อนหนาวฝนตก เด็กที่นี่ก็คือ เต็มที่โค้ชก็เต็มที่ พ่อแม่ผู้ปกครองก็เต็มที่เหมือนกัน ลงไปแล้วค่ะ น้องนิลส์เป็นกองหลังเหมือนเดิมวันนี้ เย้ เข้าไปแล้วค่ะ พอแข่งเสร็จแล้วก็มาพัก เด็กนะคะ เจอมุมเป็นแบบว่ามุมสำหรับของเด็กอะเนาะ จะโตแค่ไหนก็ชอบเล่น อันนี้มาแข่งเตะฟุตบอลเข้าโกลนะคะ ดูว่าใครเตะได้แบบ ได้แรงสุดเนาะ มาดูกันน้องนิวจะได้เตะไหม <laughs> หนุนรอคิวอยู่ ถึงตาน้องนิวแล้วค่ะ <laughs> หลังจากที่รอมา ลูกเตะแรงๆนะลูก เท่าไหร่เนี่ย โอ๊ยมองไม่เห็น 77ลูกแรก 77 น่าจะได้เตะประมาณ 3 รอบ อันนี้สู้ๆลูก 72 เองเหรอลูก ปกติเนียลส์เป็นคนที่เตะแรงที่สุดในทีม <laughs> เพื่อนก็คือเชียร์มากๆ ประมาณเนียลส์ โอ้ 78 <laughs> โอเค คุโซ <laughs> ไปละลงสนามอีกแล้ว แข่งจบไป 3 แมตช์แล้วค่ะ เหลืออีกหนึ่ง แต่ตอนนี้แม่ไม่ไหวแล้วแม่หนาวมาก ยืนขาแข็งขาชา เดี๋ยวต้องเข้าไปในตรงคาเฟ่ค่ะ อุ่นๆ ไปพักก่อน แล้วมาเชียร์แมตช์สุดท้ายค่ะ ผู้ปกครองใจสู้มากๆเลยค่ะ สภาพอากาศไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตนะคะ สภาพอากาศไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเชียร์ลูกนะ เตะเข้าประตูตัวเอง <laughs> น้องกองหลังทีมตรงข้ามเขา จะสกัดออกแต่เขาเตะเข้าประตูตัวเองวู้ขอบคุณนะจ๊ะ เย้ <laughs> หมดเวลาแล้ว เย้ นิวส์ <laughs> โอ้ โอ้ทีมเราอีกแล้ว โอ้ ออกไปครับ โอ้ ไม่เข้า โอ้ เข้าไป อดัมเก่งมาก อดัม อดัม โอ้ ผู้รักษาประตูเตะมั่ง โอ้ เลยคานออกไป โอ้ยน่าเสียดาย อ๋อ น่าเสียดายมาก แพ้ลูกโทษไปลูกเดียว อ่ะ ไม่เป็นไรลูก ให้กำลังใจ ลูกทำดีที่สุดแล้ว เด็กๆทุกคนเก่งมาก อ่ะ กอดให้กำลังใจกันนะ กดดันสุดก็คือผู้รักษาประตู โอ้ย อยากเข้าไปกอดเด้ลูกเอ้ย <laughs> เอานี่แหละ เกมกีฬาเป็นอย่างนี้ อ่ะ มีเสียน้ำตาบ้าง ไม่เป็นไร สู้ๆ เอาใหม่ เอาใหม่ สุดท้ายก็จับมือกันนะคะ นี่แหละค่ะ คือเกมกีฬา โอ๊ย จะร้องกับผู้รักษาประตู <laughs> สงสารลูก เป็นไงบ้างครับ โอเคไหม Tired? ฮะ We did best. Yeah. ลูกครับ ลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวแม่ไปรอที่ตรงหน้าแคนทีนตรงหน้าไอ้คาเฟ่นะลูก แล้วเดี๋ยวเข้าไปกินฮอทดอกกันนะ อ่ะ ลูกครับ นี่ เย้ แข่งเสร็จแล้ว เก่งจุงเบย Smakelijk นะครับ <laughs> บอกแม่บอกว่าหิวมากครับ แข่งเสร็จแล้วหิวมาก อยากกินฮอทดอก อยากกินอะไรร้อนๆ แม่ก็เลยไปซื้อเฟรนช์ฟรายอุ้ยดูฝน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  ฝน <laughs> แข่งสู้ฝน แม่ก็เลยไปซื้อนี่แหละค่ะ ซื้อฮอทดอกแล้วก็เฟรนช์ฟรายเพื่อนมานั่งด้วย <laughs> ฮัลโหล <laughs> เพื่อนผู้รักษาประตู อีกคนหนึ่ง Heb je al gegeten? Ah ja, oké, goed.
Op plaats 5. En dat is Mongolia's.
เย้แข่งเสร็จแล้วครับ <laughs> ได้ที่เท่าไหร่นะ ได้ที่6ใช่ไหม
Ja.
ไม่เป็นไรครับ เก่งที่สุดแล้ว เก่งมากๆ จากทั้งหมดกี่ทีมนะ
What?
How many teams?
Eight.
Eight team โอเค ได้ที่6โอเคแล้วแหละนะครับ เก่งที่สุดเลย อ่ะ ไป เดินไปด้วย กินเฟรนช์ฟรายไปด้วย ลูกน้อยหอยสัง กี่โมงเนี่ยตอนนี้ How late is it? ว่าแม่มองนาฬิกาไม่ให้โอ้บ่ายโมง เสร็จบ่ายโมงพอดีเลย สนุกไหมคะวันนี้
Mm-hmm.
สนุกมากแข่งตากฝน อ่ะ Let's go. Dag meneer, dank u. อะไรเนี่ย อยู่ไหนเนาะตรงไหนวะเนี่ย เอาเครื่องมือเมียไปเก็บไว้ไหนอีกเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นห้องใต้ดินนะคะ ห้องมืด เป็นห้องเก็บของที่ชั้นใต้ดิน แม่ไผ่มาหากรรไกรตัดกิ่ง มันจะเป็นกรรไกรตัดกิ่งแบบ มีด้ามยาวๆ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย สามีก็ชอบเก็บของเมียไปไว้ที่อื่นซะด้วยสิเนี่ย อันนี้จะเป็นเนี่ยแหละค่ะ เรากระถางต้นไม้ที่นั่นแหละค่ะ ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ แต่ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ เผื่อมีโอกาสได้ใช้ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการโยกย้ายต้นไม้ ห้องเก็บของชั้นใต้ดิน อยู่ไหนเนาะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ของคุณบาสต่างๆนานาค่ะ เก็บอุปกรณ์ไว้ รกๆหน่อยนะคะ อยู่ไหนอะ อ้าว <laughs> อยู่ตรงนี้ โอ้ย นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้แหละ อ่ะ กรรไกรตัดกิ่งหาเจอแล้ว ไปไปเข้าสวน พาเข้าสวนอีกแล้วค่ะวันนี้ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราทำความสะอาดตรงบริเวณ แปลงดอกไม้ตรงแปลงซ้ายกับแปลงขวาไปนะคะนี่แหละค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำแปลงนู้นเนาะแล้วก็ยาวมาจนถึง แปลงตรงนี้ก็คือแปลงขวานะคะ แต่ว่าก็ยังทำไม่เสร็จนะ ครั้งที่แล้วทำได้ถึงราวๆบริเวณนี้แหละค่ะ แถวๆนี้ ยังดูไม่ค่อยสะอาดสะอ้านเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะมีทั้ง เศษเปลือกไม้ที่แม่ไผ่โรยๆไว้ของซีซั่นก่อนบวกกับพวกเศษใบไม้อะนะคะ ใบไม้ที่มันตายๆแล้วเนาะ ก็ยังต้องทำความสะอาดอยู่ และวันนี้เราก็จะมาทำสวนฝั่งทางนี้ค่ะ ฝั่งรั้วไฮเดรนเจียเนาะ ดูสิอากาศร้อนขึ้น ไวมากแล้วก็ แตก ใบแตกหน่อแตกยอดออกมาแล้วค่ะเนี่ย มาไวนะเนี่ยปีนี้ นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาตัดแต่งกิ่งมาทำความสะอาดเนาะ ในแปลงไฮเดรนเจียฝั่งนี้ค่ะ โอ้ยอากาศเย็น อาจจะได้ยินแบบเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมาก อากาศเลขแค่ สองตัวสองตัวต้นๆ ประมาณ 11 องศาค่ะ แล้วก็มีลมด้วยวันนี้ ก็เลยติดไมโครโฟน คิดว่าน่าจะพอช่วยได้ น่าจะไม่มีเสียงลมโบย่าตัวนี้ แล้วก็บวกกับใส่ไอตัวพัฟตัวนี้เข้าไป น่าจะพอกันเสียงลมได้เนาะ <laughs> ไปค่ะ เริ่มทำงานกันดีกว่าเนาะ บางทีมันต้องนั่งลงนะคะ เล็งลายนะ เล็งลายว่า กิ่งไหนไขว้กิ่งไหนที่เราจะเอาออกนะ บางที ต้องนั่งลงให้มันอยู่ในระดับสายตาเราเลยค่ะ เราถึงจะเห็น ยืนอย่างเงี้ยบางทีมองไม่เห็นมันลายตาไปหมดเลย ต้องนั่งลงอย่างนี้ อันเนี้ยจะมองเห็นดีกว่า ได้ดีกว่ามากๆมากๆมากๆเลย อันนี้เอาออก โอ้ยลมแรงมากจริงๆ คือจะไม่ทำวันนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก เมื่อเช้านี้ก็ฝนตก ก็รอจนฝนตกจนได้เข้าเนี่ยแหละค่ะ เข้าตอนบ่ายเนาะ ถ้ารีบแดด ถ้าแดดต้องรีบออกมาทำเลยค่ะ จะรอให้แบบฝนหยุดตกแน่นอนเป็นไปไม่ได้ค่ะ ประเทศเบลเยียม ถ้ามีโอกาสต้องรีบทำเลย ไม่งั้นก็จะไม่ได้ทำเนาะ งานสวนมันรอไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างมากที่จะต้องทำเนาะ ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยเอ่ย ถอนวัชพืชเอ่ย แล้วไหนจะต้องไปซื้อตัวเศษไม้เนี่ยค่ะ เศษเปลือกไม้เอามาโรยในสวนเนาะ เยอะเลยค่ะ งานสวนปีนี้ ตัดแต่งกิ่งต้นหนึ่งนี่ใช้เวลาพอสมควร ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีอะต้นละ10นาทีได้มั้ง คิดว่านะคะ ดูจากในคลิปนั่นนะแล้วน่าจะต้นละประมาณ10นาที 10-15 นาที แล้วล่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งต้นค่ะ ดูโอเคเลยนะ มันก็ดูเป็นเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงพุ่มอยู่ค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่ตัดออกเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเขาจะกลับมาสวยยิ่งกว่าเดิมค่ะ สวยแน่นอน สวยแน่นอนจ้า ลมแรงมาก นั่งตากแดด โอ้ยมือไปแล้ว โอ้ยอันนี้ก็ล้ม โอ้ยลมแรงมาก นั่งตากแดด รับแดดอุ่นๆ โอ้ <laughs> หัวเหมือนสิงโตเลย ถึงขนาดต้องคลุมด้วยฮูดนะคะ ใส่หมวกแล้วก็ต้องคลุมด้วยฮูดอีกชั้นหนึ่ง ทั้งลมแรง แล้วก็อากาศเย็นๆค่ะ เย็นจะเยือกเลย แต่โอเคค่ะ ไหว แล้ววันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละค่ะ กว่าจะทำเสร็จก็เย็นย่ำ วันนี้แม่ไผ่ขอตัวไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี ไปแล้วค่ะ บาย